อะไร
<laughs> อูอีอ้อ
อุ้ยอ่ะ
อู
อุ้ย
อู
ขึ้นแดงสามดาวกันแล้วเหรอวะ
อูอีออย ปวดหัวกับพวกมึงเนี่ยแหละ
แตกตลอดมันคืออาเวีย
ปวดหัวกับพวกมึงเนี่ยแหละ
ไม่ใช่กูเห็นคอมเมนต์ไออาร์
ปวดหัวกับพวกมึงเนี่ยแหละ เจอ
แม่กดกี่โมงอันเนี่ย
ลง กดดีแบ้
ขี้เกียจกดอ่ะ
เออ
หนังมึงอะ
เอ้า ได้นะอย่างนี้รอแบบนี้สักสามสิบปีนะ
ยอก ยอกยอก
เร็วๆแบ้กดเลยกดเลย
กดเลยเหรอ
แบตแบตผมน้อยแบตแบตผมน้อย
แน่ใจเปล่าให้กดนี่แน่ใจไหม
เอากด
มัน
แม่ก็เด้อ
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะเว้ยชีวิตเราอ่ะ
แม่กูไม่
ไม่เอากดเลยแบตแบตผมน้อยแบตแบตผมน้อย
ฮะ
ได้ ได้ได้
โอเค
เออเปลี่ยนใจดีกว่าว่ะไม่กดดีกว่าว่ะ ล้อเล่นล้อเล่น
แม่เคยเล่นเตะออกจากกลุ่มปะ
ล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีครับ
ทุ่งทุ่งทุ่งซาโฮรา
ไม่ใช่เราต้องถือไอ้นั้นไม้ไม้
สวัสดีครับ
ไม้ไอ้นั่นกระบอง
ตอนนี้เราอยู่กับ เอ้ยทำไมทุงทุงทุงตากูเป็นอย่างนั้นวะ
ตุงตุงตุงมันไม่
ตาพิการ
แล้วมันถือปืนไปได้แค่นี้
ตาพิการเฮีย มึงดูที่ตามึงตาพิการด้วยมึงซูมไปตาใกล้ๆอ่ะมันพิการป่าวะ
เฮ้ยทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่งซาโฮราอโนมารีนี่มันจะจำหากลอกลอนคน
เออเออเออ ครับผม
เป็นอะไร
ตุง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 ซาฮุรา
เป็นทุ่งทุ่งทุ่ง
ไอ้เราไม่ใช่
กูต้องกูต้องโฟกัสสักอย่างตอนเนี้ย
ตายแล้ว เฮ้ยมาหักเขาอีก
โฟกัสพวกมึงไม่ได้พวกมึงปัญญาอ่อนเกิน
ไอ้เหี้ยไม่โคตร
หายแรงมาก
แข่งเนี่ยตายแล้ว
เออไอ้คลิปเราชิวๆไงเรียวๆพูดไปเรื่อย
เรียวที่สุดละ
เออเราไม่คนไทย
เรียวที่สุดในสามโลก
เดี๋ยวคนไทยเขาพูดไปเรื่อย
สามโรคอะไรมั่ง โรคอะไรมั่งเบ โรคโรค ไตเบาหวาน
ดาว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 ที่กูดาวหนึ่งตัว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
สามโรค
การบ้านผมยังไม่ทำเลยชิบหายแล้ว
ครับ
การบ้าน
กันบ้านไม่ทำ
ใช่
เออเรื่องของมึงเขาให้ทำอะไรครับ
ออกแบบออกแบบบ้านครับ ออกออกแบบ
โอ้
อ๋อ
ย
ออกแบบ
อุ้ยโอแบบบ้านยินดู
ออกแบบอ้าว
บ้าน
เอ้ยมาช่วยหน่อยไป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 
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
เหี้ยเม็ดเดียว
กูบอกแล้วให้เล่นดีๆนะ
มันยิงหัวว่ะ
เมื่อกี้กูได้ยินอะไรนะกากากเลยเมื่อกี้
มันไม่ได้ตึงหรอก
แม่แม่ไม่ได้เม็ดเดียวไม่ได้เม็ดเดียว
เรา
สวย
กูบอกแล้วให้เล่นดีๆเนาะ
เราโดนโดนมันรัด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้วน้อง เฮ้ย Free Fire มีการวันกลางคืนด้วยเหรอวะ
บอกแล้วให้เล่นดี
มีไฟแปดตัว
ตาเบลอตาลายหมดแล้วตอนนี้ ก็ทำไมกูเห็นร่มมันบินกลางอากาศได้วะมึงเห็นแบบกูปะ
ไหนอะ
เนี่ย
ตรงไหนอะ
ไหนอะ
เห็นปะด้านหน้ากูเนี่ย
คืออะไร
ไหนลบไหนวะ
โอ้เหี้ยเลย
เนี่ย
ไหนอะ
The fuck
ไม่เห็นหรอ
ผมเจอปืนอัพสามแต่มันคือฟาร์มาอัพสาม
ไม่เห็นหรอ กูบั๊กกันนี่
ไม่เห็น ไหนอะ
ตรงไหน
กูเห็นเนี่ยมันบั๊กปะเนี่ย
นี่ นี่กูก็อยู่ที่ใบฟ้าไหนวะกูไม่เห็นวะ
ด้านหน้าเนี่ยข้างบนเนี่ยควายเนี่ยข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ย ฟ้าน่ะ
ไหนอะแป๊ะไม่มีไอ้ที่มึงเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่าไอ้แป๊ะเห็นเปล่า
รอ มึงรอดูในคลิปเลย
อยู่ตรงไหนวะ
รอดูในคลิปเลย
อ๋อ
ไหนวะ
อ๋อไม่เห็น โอ้ยนี่ไงนี่ไง เห็นแล้ว
ไหนอะ
Double kill.
เนี่ย มันเป็นร่มอ่ะแล้วไม่มีคน
ไหนอะ
ตรงนี้
เนี่ย
เห็นไหม
ว่าแบบผมกากหรือเปล่าวะ
พวกมึงโง่พวกมึงก็เงยหน้าดูดิ
Amazing Free Fire
รถมารถมา
สัตว์ พวกมึงนั่งมองด้านหน้าแล้วบอกไม่มีไอ้เหี้ยกวนตีนปะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนที่คลังแสง
ไอ้กู
อันนี้กวนตีนไหมนี่ โอเคกูออกจากห้องแม่กูละ
จริงกูไม่เห็นจริง
ที่คลังแสง
เฮ้ยไม่จริง
โอเคกูออกจากห้องแม่กูละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่เห็น
อ๋อ
รอรอดู
แม่
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปรอดูในคลิป
งโง่พวกมึงอ่ะพวกมึงโง่ไอ้เหี้ยไม่
ไหนกู
อ่
เห็นได้ไงวะ
กูมองบนฟ้าเลยไม่เห็น
า
พวกมึงมองบนฟ้านี่คือเงยเงยดูอะไรเงยดูหำตัวเองเหรอ
ไม่เห็นก็โง่
ไหนอะ
โอ้โห
ไหนวะ
ทำบ้านป้ามึง
เกี่ยวอะไรกับฮัมวะ
มึงมายืนนี่มึงมายืนนี่มายืนนี่
ไหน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 
มึงมึงมายืนนี่นะ
กำลังยึดคลังแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
มึงเห็นมึงเห็นบ้านตรงนี้ไหม
ไหนไปไหนไป
มึงเห็นบ้านตรงนี้ไหม
เอาเข้าไป
ไหน
บ้านไหนเห็นอะ
เออแล้วมึงก็ซูมขึ้นไปด้านบนอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ
อ๋อนี่นี่เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
โอ้ยควาย
เออ
ไม่ไปสีรถรถไม่ได้เหรอ
แล้วกูบอกให้เงยเมื่อกี้ไม่เงยแสดงนี่เงยดูด้านบนหัวมึงชัวร์นี่ดูหำตัวเองไอ้สัตว์
ด้วยในขอนไม้อะขอนไม้วิ่งได้อะ
เฮ้ยเขาปิดประตูกูไปฝั่งนี้แล้วกัน
สาธุขอให้คนมา
เออเออ
ไม่ปิดประตู
อ่าโอเค ไอ้ทอนขังแม่งเลย ขัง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  ขัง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 
ครับ ครับ
เพราะของที่กูหายหมดแล้ว
แน่นอน
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีอะไรด้วยกูเก็บแค่ลูกกระสุนเนาะไม่มีอะไรเลยเนาะในตัวกู
ไม่มีของดี
มาเก็บแค่ลูกกระสุนครับ
จริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับ
เออไอ้ฟันทำไมซองชาติเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้ววะเฮีย แม่งน้อยจ้ะเป็นศูนย์นะ คนเล่น
เป็นกระจอก
มึงก็แค่เล่นดิก็ก็มึงก็เล่นดิเอ๊ะถ้ามึงเล่นก็มีคนเล่นไล่เห็นปะ
เออ
ไม่ใช่ชาร์จชาร์จไม่ออก
เอ้า
ตายตาย
Triple kill.
สวย
น่าจะปลด
บนมีบนมี
แสดงว่ามันต้องสู้กันเว้ย
ตกเลย
เวท
ครับ
มันจะบอด
ใช่น่าจะบอดเห็นใบฟันยิงได้ใช่ตัวไหนที่ใบฟันยิงได้ปลดหมดเลย
โอ้ลาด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 
โอ้ล้าอะไรเนาะล้าอะไรเนาะ โอ้สลาต้องยิงไม่กี่นัดอยู่วะอันนี้ยิงไปประมาณสามร้อยแปดสิบห้าล้านนัดอยู่
ดันจัดดันจัด
กวนตีนขมับแม่ง
โอเค
ผลสลิงตัวหนึ่ง
มันมีสองตัวปะ
ผลสลิงอยู่
ใช่ปะ
มีสองตัวลวกตัวหนึ่งนะแบแบแบอีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมา
โอเค
ระวัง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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันวิ่งกันอยู่
ขับปิกฟู
ลงแล้วลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วเดี๋ยวกูเข้า มา
เอาเร็วเร็วเร็ว
ก็มาดิครับหม้อไอ้เวนก็มาดิ
ก็มาดิครับ โอ้
เอ้า
สกาไอ ไอเคมังกรนั่นแหละ
เอากูตายกูตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเล่นเหี้ย เล่นที่
อืม
Free Fire คืออะไร Free Fire
ไปคือเกมชนิดหนึ่ง
รู้รู้จักแต่พับจี
ไอเหี้ยแม่งจอไม่หมุน เกมดีมีราคา Free Fire
เอาแล้ว
ดราม่าเกิดขึ้น
Dominating.
ดราม่าเกิดขึ้น
ดราม่าเกิดขึ้นแน่เออเออเออ
แค่แป๊ะเป็นเกย์ดราม่าก็เกิดขึ้นแล้ว
อะไร
คิดดีตอบว่าอะไร
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ยชาย
วัวโชว์วัวโชว์วัวโชว์
ไม่ลง วะ
เปรียบกับเธอเป็นแค่ขอนไม้
อะไรคิดดีตอบว่าอะไร
เป็นแค่คนไม้
Unstoppable.
ตอบว่าอะไร
เปรียบกับรัชทรรักเป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้เจ้าได้รักเพียงไหน
ต่อว่าไอ้ทอนเป็นได้แค่ขอนไม้
ก็คิดดี อ๋
ตอบให้แค่ทุงทุงทุงคือแค่ขอน
อ
ซาฮูระ
ไม้
เหี้ย
อ้าว
โอ้อาแบ
ตายอีกแล้วกูตายอีก
อะไร
อยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วโอ้โห ตรงนี้ตรงนี้เลยที่กูแบบเทแบบเนี่ย
ขอของหน่อย
ไม่กูหมายถึงไอ้แป๊ะกูไม่ได้หมายถึง
หลาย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 ตัวเลยหลายตัว มันยิงมันยิงตายตัวหนึ่ง
เชี่ยเชี่ย วันเตียเฮียดำวันเตียเฮียดำ ใครเอ้ยแบ
ด่าใครเหี้ย
แป๊ะแป๊ะมึงแป๊ะมึงมึงไม่ไม่เล่นอะไรเลยว่ะมึงไม่เล่นไม่เป็นเลยว่ะ
อ๋อหลังหินหลังหิน
ถ้าเล่นเป็นต้องเล่นยังไง
ถ้าเล่นเป็นต้องรู้จังหวะดิวะรู้จักอะ รู้จักเชิงปะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อ่ะรู้จักแต่เธอ
เป็นเจ้าอะไรเนี่ย
ทีหนึ่งให้เขาในโอ้โอ้โอ้โอ
เอาแปะเอาโอ้สวย
้
ก็ตาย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 
แล้วก็ล่วงพร้อมกัน
แต่ก็ตายวง
ตายเอ้า
มันล่วงแล้วเหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
แบทรับกูหน่อย ไว้ ไว้ เอ็ก เอ็ม แปดซอยฟ้า
เอ้ยไม่
ขอบคุณนะ
แค่ตรงยาว
ไอ้ไอ้ยคิดคิดดีดูผมผมเล่นอยู่
เย้
ไอ้เหี้ยกูเป็น
แป๊ะขึ้นมา แป๊ะขึ้นมาแป๊ะ
ควยเลย แบ๊กูขัดเจ็บตัวเองว่ะ
เหี้ย
มึงโง่มึงยิงไม่พันยาอะไรสัตว์เอ้ยความฉลาดมึง
กูกำลังพัน
ความฉลาดมึง
หยุดบนหยุด
กอง
เนาะหัด
บนหยุดบนหยุดบนหยุดบนครับหยุดบน
ไฟปะล่ะ นั่น ไปเลยแบ๊กูเข้าวง
เอายาก่อนเลยน้องเอายาก่อนเลย
แม่งตัวละคร
คูลดาวน์อยู่
ไม่ให้กูเอายาแล้วกูจะตายห่าดิ
ตัว
ทางนี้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 
เอ้า
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนอะไรอ่ะ
ชุบหน่อย
ชุบตัวเองเนาะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เออเออเออ มามาคุณจะเข้าคุณจะช้าจังหวะนี้
โอ้ยโอ
เองมา
้
เหี้ย
โอเค
ไอ้ที่มึงสู้ไหวเหรอมันไม่สองตัว
Rampage.
เออ
คุณไม่ไหว
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เปรียบกับอาราฟานเป็นแค่ขอนไม้
เหลือแค่เบฟันคนเดียว แล้วมันไม่ซ้ำกูอะ มันไม่ซ้ำกูอะ
ไม่จะทรมานมึง
วงเทอร์โบไม่มีกูเลยทำ
อือฮึ
หวังให้พี่ได้ที่หนึ่งเนาะ
เบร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 บรูบรูบรูมาเบฟานจะชาร์จครับจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง
บับบ้บอยบับบี้บับบ้า
จังหวะนี้เออจังหวะนี้จังหวะไหนวะยังไงจังหวะนี้กระโดดปาดมา
ทุ่งทุ่งทุ่งโตละ
อุ้ย
อโนมาลีตัวนี้ช่างดูเดือดนะ
เฮ้ย
ดูเด็ดข้างระเบิดไป
ยืนงงในดงทุงทุงโอ้ยนั่งหลบหัวมุมอ่ะยิงยิงไปยิงเออเฮ้ยก่อนแตกสวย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 ไปสวย
เพื่อนมันมา อืม ปาดหัวไปดิ เออเป็นมาปาด
นั่นแหละนั่นแหละเออ
เฮ้ย ฟุกหรือเปล่า
เรียบร้อย
พวกมึงนี่มันปัญญาอ่อนจริงๆว่ะพวกมึงนี่มันกากจริงๆเลยว่ะ
ตัวแตก
Yeah. Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me.
ด้วยอะคิดดีนี่
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ฮะ
บาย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 
ฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
บ๊าย
จบแค่นี้เลยเหรอ
บายบ๊ายบายนอนนอน
เออ
พอเลย
โอเคโอเคโอเคเอาจบแค่นี้เอาไปเอา